ฉันจะเลือกเองว่าฉันเป็นใคร ฉันจะเป็นอย่างที่ฉันเกิดมาเพื่อที่จะเป็น
โป้งฉึกฉึก โป้ง โป้ง
โอ้ยกูโยกแล้วโยกอีก โอ้ยมันยากมันเย็นจังวะ
จิ้ว
อุ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะแต่กูโดนดึงแน่กูไม่รอดแล้ว
Nice.
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย ถึงขั้นเล่นโจ๊กฟาร์มอ่ะ คิดเอาละกัน กดอันนี้ได้ stack มาหนึ่งใช่ไหม ไปไปบนบ้างเดี๋ยวทำไมกูจบทีไรล่างแม่งเป็น dark ตลอดเลยวะ เฮ้ยสวยว่ะ อุ้ยเจ็บนะ โอ้ยเฮียขัดไอ้นั่นกูอีก โดนนะ ไป ขอบคุณครับปิยบุตรสิบดาวนะครับผมเฮ้ยผมได้ตัวหนึ่งว่ะ หัวปะล่ะเฮ้ยกันนะ ไม่เห็นเลยจ้า สัตว์ไปไม่ได้ เออมาผิดทาง มาดูโจ๊กเกอร์ครับผม เฮ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะเพื่อนโทษ แวนฟาร์มปะวะ แวนฟาร์มแวนฟาร์ม เฮ้ยกูยิงไม่โดนท่านเนี่ย แล้วแตกทำไงจะขึ้นนะเดี๋ยวก็ขึ้นเองเหรออ๋อวนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันจะวนตรงนี้วนตรงนี้เราขึ้น จัดเลย อุ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะแต่กูโดนดึงแน่กูไม่รอดแล้ว
Nice.
เฮ้ยโหยเหี้ย ตายกับอะไรก็ตายได้ตายกับวันนี้เหรอ อุ้ยผมโคตรแรงอ่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่พอว่ะ
Ally has been defeated.
ออกดาบขี้หรือเจาะก่อนดิพี่อยากเล่นแบบสายยิงธรรมดา ต้องไอ้นั่นต้องโดนหน่อยวะตัวเลนเนี่ย หมี มังกรเนี่ยเอ้ยเราจับตัวเลนปะ น่าจะไปเอาฟ้าเฮ้ยไม่เอาด้วย ไอสัตว์ไม่ตายอีก
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
โอ้ยกูโยกแล้วโยกอีก โอ้ยมันยากมันเย็นจังวะ นิดเดียวเอง
Tower has been destroyed.
รวมตัว
ไปเคลียร์ไปก่อน
An ally has been defeated.
กลางไหวปะวะเฮ้ยกลางไม่ไหว
An enemy has been defeated.
หายกลาง
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
จะขึ้นมานะจะขึ้นมานะ
Been destroyed.
ขึ้นมา
Your team has destroyed a tower.
หมีอะ กลับก่อนปะเห็นไหม
Your tower has been destroyed.
ตัดกลางกูโดนถลุงไปแบบ มาแชร์ให้ขอบคุณครับ เนี่ยผมควรกดอันติผมเหม่ออยู่ หมีเอาขวาเปล่าแฟนน่าจะโดนนะ
Here comes the punchline.
ไม่เอาบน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 
An ally has been defeated.
เฮีย ไอ้เหี้ยเราโดนเก็บทีละตัวว่ะ
Dragon and Slayer have evolved. Joke's over.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy onslaught. Double kill. Triple kill.
ครับเพื่อนไม่รัดเรานะ
An enemy has been defeated.
เราคอสแล้วเรา โอ้โหเรารอเลย
Here.
และวันนี้ฉันเดินมาส่ง
Smiles.
Your team has destroyed a tower.
Yay! Presents!
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer has been defeated. Now it's I love surprises.
โต๊ะสายไฮบริดเหรอครับ ตีไวจัด สายมั่วไปเรื่อยอะครับ สายเพื่อนแบกอะครับ
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
<laughs>
Triple kill.
ไอ้เหี้ย ถ้าซิปแม่งหายไปจากเกมเนี้ยโดน nerf เหี้ยอะไรไปอีกเนี่ยกูจะเล่นไงวะเอาจริงๆอ่ะการยิงไวร้อยแปดเก้าแล้วนะครับ จังหวะนี้
Such a rush.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Let's give 'em a show.
เอ่อไอต้องยอมรับเลยครับ บั้งไฟแล้วแบบเบาหวิว เอา
Legendary.
Double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จับแดงไปเลย
Here comes the punchline. Huh? All eyes on me. Here comes the punchline. Joke's over. My magic is whispers to me. Here, catch. Here comes the punchline.
จับยัดแม่งดิมันหน้าเอ้ยพร้อมเล่นวะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเพื่อนหน่อยโอเคโอเคเยอะเยอะตรงนี้เยอะ
Here, catch.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Here comes the punchline.
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ย
Such a rush. Here comes the punchline.
แปล dark เอามังกรเนี่ยปะยิงเฮียอะไรกูวะ
Let's give 'em a show.
เอามังกรก่อนเอ้ยเอา dark ก่อนได้ปะ
โจมตี Dark Slayer
Yay! Present!
อัตรา crit เท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบหกเลยนะเนี่ย crit ทุกเม็ดแน่นอน โตโร่ค่าได้ยี่สิบตัวสามร้อยดาว จับแดงมาแล้วครับทุกคน อ่าขึ้นมาอีกห้าร้อยมันเป็น carry ธรรมดาได้ไหมเนี่ยดูดิ
Holy Dragon has been defeated. Here, catch!
เอาหลังดิเอาหลังดิเอาหลังเอาหลังเอาหลัง
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary!
โอ้โห
Double kill!
ไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
bye bye น้องเฟิร์นฝันดีครับ ขอบคุณที่แวะมาช่วยพี่แชร์ครับผม เสื้อซับแจกให้ยังไง อ่าครับ ไม่เห็นมีในมือถือเลยสงสัยครับ เสื้อซับแจกให้ยังไง เออครับ ไม่เห็นมีในมือถือเลย หมายถึงยังไงครับคุณสิทธิ์โอ้วันนี้แบบมี เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ซี เอช นะครับเขา stream อยู่นะครับ ผมสกอร์แบบสิบบวกทุกเกมใช่ไหมอ๋อมีคิกซี่สี่หนึ่งผมไม่น่าเล่นคิกซี่ด่างพร้อยเลย ไบรท์ต้องมาแล้วป่าวะ คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา